พอใส่น้ำไปในหม้อแล้วครับผมเดี๋ยวเรารอมันเดือดสักหน่อยนะเดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่ามันชิมดูว่ารสชาติโอเคไหม สวัสดีครับเสือโหยเข้าครัวคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการลดความเค็มในผักกาดดองก่อนนำไปใช้ไปดูกันครับนี่นะครับอุปกรณ์ที่จะทำก็มีผักกาดดองที่เตรียมไว้นะแล้วก็หม้อเตรียมต้มน้ำเดี๋ยวเรามาจุดไฟกันก่อน พอจุดไฟไปแล้วครับเราก็จะใส่น้ำพอใส่น้ำไปในหม้อแล้วครับผมเดี๋ยวเรารอมันเดือดสักหน่อยนะแล้วเราค่อยใส่ผักกาดดองเราลงไปตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเราก็จะเปิดฝาเอาผักกาดดองที่เราเตรียมไว้นะครับใส่เข้าไปทั้งหัวนะ ปริมาณน้ำก็กะเอาพอท่วมกับผักกาดนะครับถ้ามันไม่ท่วมแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำเพิ่มเข้าไปเอาน้ำท่วมผักกาดนะครับนี่น้ำมันขายนิดนึงผมจะใส่เพิ่มไปให้มันพอท่วมนะ แล้วเดี๋ยวเราต้มไปเรื่อยๆจนมันเดือดอีกทีนึงปิดฝาแล้วก็รอครับ โอเคนะครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวผมปิดแก๊สก่อนนะเดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่ามันโอเคหรือยัง เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะฮะว่ามันเค็มพอกับที่เราชอบหรือยังนะหลักการมีอยู่ว่านะครับผมคือเราจะต้มแบบนี้แหละแล้วก็ชิมจนกว่าความเค็มมันจะถึงในระดับที่ชอบถ้าเกิดว่าไม่ชอบเค็มหรือเปรี้ยวมากเนี่ยก็คือต้มไปเรื่อยๆให้มันต้มน้ำเดือดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะฮะแล้วจนพอไม่ได้ชอบก็โอเคก็พอนี่เดี๋ยวผมลองชิมดูว่าโอเคอย่างนี้โอเคหรือยังเพราะเดี๋ยวเราเอาไปทำได้หลายอย่างบางอย่างเขาไม่ได้ใช้ไอ้ตัวผักกาดดองที่รสชาติเค็มมาก โอเคนะครับผมตอนนี้ก็คือต้มผักกาดดองของเราเย็นละเมื่อกี้มันร้อนแล้วผมเลยไม่ได้ชิมเราจะลองมาชิมดูว่ารสชาติโอเคไหม อย่างที่ชิมเมื่อกี้นะครับรสชาติถือว่าโอเคละความเค็มความเปรี้ยวหายไปพอสมควรเลยจากการต้มแค่ครั้งเดียวนะถ้าใครชอบมากกว่านี้จืดมากกว่านี้ก็คือต้มเพิ่มแต่ถ้าใครแบบกลัวความเค็มมันหายเยอะเกินไปเราก็ต้มไม่ต้องนานก็ได้นะครับผมตอนนี้สามารถใช้ได้ละนี่นะฮะไปใช้ได้เลยครับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับผมถ้าเกิดว่าได้รับประโยชน์จากคลิปนี้รบกวนช่วยแชร์ให้ผมด้วยนะกดไลค์กดคอมเมนต์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วก็ถ้ามีวิธีการไหนอยากให้ผมลองทำหรือลองพิสูจน์ดูว่าแบบไหนมันถูกต้องเนี่ยคอมเมนต์มานะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับไปละ